คุณคิดว่าคนไทยรู้วิธีจัดการกับถุงพลาสติกอย่างถูกต้องไหม
ก็ใช้ซ้ำไง ไม่เห็นยากเลย
เอ้า ไม่ยาก แต่ก็ไม่อยากทำกัน เพราะ
มักง่ายว่ะ ให้ตั๋วเที่ยวเดียวกับเราแบบเนี้ยเราก็เป็นได้แค่ขยะที่เป็นมลภาวะต่อโลกอะดิ
รู้สึกผิดอะดิ งั้นลองนี่
พับเก็บไว้ใช้เป็นถุงใส่ของใช้ส่วนตัว
ใช่
ถุงใส่รองเท้า
เยี่ยม
ถุงใส่ขยะ
ก็ทำได้นี่
อ่ะ ทีนี้ก็ทิ้งได้แล้วใช่ไหม
ทิ้งได้แล้ว แต่ต้องทิ้งให้ถูกที่ด้วย เพื่อให้เราได้เป็น
ไม้อัดเทียมจากถุงพลาสติกรีไซเคิลเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พื้นถนนก็มีขายนะ สินค้าดีจากสถานีรีไซเคิล
แค่แยกเราไปส่งให้ถูกที่ เราก็จะวนกลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุดและยั่งยืน
ให้โอกาสถุงพลาสติกไปได้ไกลกว่าแค่ขยะ